สบายดีสวัสดีพี่น้อง
อืมได้เบิดเลย
ตอนนี้เขาก็ยังอยู่ที่สวรรณเขตคือเก่าหลังจากที่เลาะตลาดแล้วพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
<laughs> น่าจะเป็นบ่าวลาวพี่น้อง
สวัสดีท่านผู้ชม
ทางนี้ก็สิ
สบายดีท่านผู้ชม
ทางเจ้าของรถมันสบายดีท่านผู้ชมเพิ่น
สบายดีพี่น้อง
ช่องเตียงทอง Channel
บ่าวจอนบ่าวเตียงทอง Channel เนาะพี่น้องพามามื้อนี้เนาะติดรถเพิ่นมานำพี่น้องเข้าให้กำลังใจเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ตั้งช่องใหม่เนาะชื่อช่องบ่าวเตียงทอง
ชื่อช่อง
Channel เนาะบ่มีบ่าว
เตียงทอง Channel
บ่มีบ่าวพี่น้องเตียงทอง Channel
เขียนคำว่าเตียงขึ้นไปก็ยังเห็นแล้วนะ
ภาษาไทยก็เห็นเลยนะพี่น้อง
แม่นแม่น
เอากับติดรถมานำเพิ่นมาหา
เปิดหูเปิดตาซะฮอนเด้อ
เที่ยวเปิดหูเปิดตาในเมืองพี่น้องมื้อนี้
เปิดหูเปิดตา
ว่าสิพากันมานั่งลิ้นแถวแคมป์คลองแหละพี่น้องข่อยกะบ่ได้เคยมาลิ้นจักเถื่อแถวนี้เนาะ
เดี๋ยวที่จับสัตว์ไปฝั่งไทยบ่
นี่เขาเขาเห็นนะ
<laughs> คอยเห็นแต่ฝั่งมุกดาหารพี่น้องเอ้ยอยากไปเที่ยวเด้แต่ว่าด่านก็บ่เปิดจักเถื่อเนาะนี่พี่น้องได้แต่ชมวิวพี่น้องเอ้ย
กันเตียนลงไปนะตั้ง ตอนแรงๆน้ำหานั่งใช่ไหม
ได้แต่คอยไปเนาะข้ามไปบ่ได้พี่น้องเอ้ยถ้าตอนแรงๆนี่คักแล่น
ไปตัดต้นกล้วยมา
มันบ่แดดปานใดเนาะลอยข้ามแม่น้ำคลองไปบ่
ลอยแพบ่
อ่ะ
เอานั่นก็ได้ใส่รถใหญ่
ต้นกล้วยมา อันนี้ได้ในด่านแล้วเหรอ
ไม่ใช่
นี่เด้นี่
ด้านบนเรือบ่นี่
อืมตามเรือ
อืมอันนี้สิเป็นบอนอันบอนเพิ่นลงเรือนะเมื่อกี้นี้เห็นเนาะพี่น้อง
อืม
ถ้ามันห่มๆแดดอ่อนๆเนาะมาแบบ
อืม
มานั่งลิ้นย่างลิ้นคักได้นี่ลมเย็นคักได้นี่ยามแรงๆนะพี่น้อง
ตอนแรงๆนะครับ
ห้าโมงหกโมงวิวงามแท้ๆแถวนี้
แม่น แม่น อู้นี่สิเป็นฝั่งมุกดาหาร
วิวดีเลยเออ
ฝั่งมุกดาหาร
ให้บุญโชเพื่อนอย่างเลาะเลาะไปเลาะมา
เต็มเบิดบ่อันยาวๆแคมคลองนี่
เมื่อพ้นจุเฮือกันนัดกันอยู่แล้ววะเฮ้ยเนาะ
ปอ
อืม
เมื่อพ้นจุเฮือเขานัด
บุญช่วงเรือก็อยู่แถวแคมคลองแถวนี้แหละพี่น้อง
นัด คือเก่า
นัดกับบ่พ้อกันคือเก่า
บ่พ้อคือเก่า
นัดก็บ่พ้อคนหลายบ่บ่พ้อกัน
ย่างไปย่างมาจนน่ะแหละระดับเบิดแถวนี้
บ่อนบ่อนออกกำลังกายบ่นะ
อืม นี่แหละมานั่งเล่นนะ
คักแล้วสิตอนแลงเนาะ
หน้าแลหน้ากำ
อันสิเป็นร้านอาหารบ่
บ่มีเด้อเฮ้ยเนาะ
ร้านอาหาร
โอ้แต่
มีแต่
แถวแคมคลอง
มีแต่ร้านเมื่อกี้นี่แหละที่คือๆน่ะ
มาแต่เก่าก็มีชุดเด้อ
นั่นนี่เขาเจ้าเขาเจ้าปิดเฮ็ดใหม่
หน้าโรงพยาบาล
บ่เขาสิเขาสิเฮ็ด
แล้ว เจ้าลื้อเฮ็ดใหม่บ่นะ
นี่พี่น้อง
โรงบาลนะหั่น
อยากข้ามไปลิ้นเด้เนาะมุกดาหารเนี่ย
มันบ่คักบ่นี่ไปกินร้านนี้ที่เข้ากินนี่เนาะ
ได้แต่คอยพี่น้องเอ้ย
เขาบ่ให้ไปแล้วว่าในนี่ตรงเลย
ฮะ
บอก
บ่บ่ให้ไป
เออเขาไปผู้หามีดอกโรงพยาบาล
นี่เขาใหญ่มา
นั่นติ
หม้องใดมันคือ
นี่บ่นี่บ่
อ้าน้ำคลองก็ลงแฮงอีหลีนี่นี่นี่ป้า
เด้นี่ๆๆ เอาร้านนี้ก็ได้นี่ร้านเผลอนี่
น้ำคลองก็ลงแฮงแฮงพู้นเด้พี่น้องเห็นบ่เขาเขาเอาดินทรายบ่นั่นน่ะเอาดิจกเอาดินเอาหินบ่
ผมไปจอดอยู่ในนี้รถเนาะ
ร้านขายเฟอบ่อันนี้ซุมเฮากะตอนนี้ซุมเฮาก็พากันหิวพี่น้อง
มันคืออิหยังไง
พากันหิวแล้วก็สิพากันมาหา
เป็นพนักงานบ่เนาะ
มาหากิน
อ่านมึงนี่
จอด
อยู่ไสคือ
อาหาร
ได้บ่
บ่เห็นมีป้ายบ่
นี่
จอดได้ใช่บ่
จังว่า
ถามเขาดูถามแม่ค้าดู
ข้างทางนี่บ่ได้บ่
ข้าง
เนี่ยรถเนาะ
มัน
เปิด ครับ
มันสิเป็นร้านขายเฟอพี่น้องว่าสิพากันมากินเฟอเนาะ
เออ น่าสิได้อยู่มั้งหรือว่าหม้องพนักงาน
ตอนนี้เราก็สิพากันกินเฟอหรือว่าก๋วยเตี๋ยวอะไรเนาะพี่น้องบ่รู้ว่าถ้วยเท่าใดเนาะ
ตัวได้ก็ได้
พากันมากินเฟอเฟอพี่น้องหิวมีแต่คนหิวเนาะเดี๋ยวนี้
เอาหยังน่ะ
ฮะ
เอาหยัง
เพิ่นก็กำลังไปสั่งอาหาร
มันมีแต่เพอมี
ข้าวเปียก
ข้าวเปียกข้าวเปียกเด้อค่ะเด้อ
แต่เพอบ่ ฮ้อนมีบ่
เขาสั่งข้าวเปียกก็คือก๋วยจั๊บเด้อพี่น้องเอ้ยหมอจอนก็ยืนเกเร
คอยข้าวเปียกคอย
เอาข้าวเปียกกันล่ะ
มีรส
ข้าวเปียกหั่นแหละ
เอาข้าวเปียก
ข้าวเปียก
เปียกสองคน
ข้าวข้าวเปียกสองคนตรงนั้น
ข้าวเปียกกะเลาะเอ้ยข้าวเปียกกะอั่นก็คือว่าเส้นก๋วยจั๊บหั้นแหละพี่น้อง มีเส้นเฟอเส้นก๋วยจั๊บแล้วก็วุ้นเส้นแล้วก็มาม่าเนาะนี่พี่น้อง นี่ซุมเฮากะนั่งรอเฟออยู่พี่น้องพากันหิวแล้วพากันมาหากินเฟอ
เอาให้นะถ้าได้ แบบเป็นนั่นคือเก่าหั้นเนาะ
แต่ละคนเนาะ
ถ้าได้แบบ
อยู่แถวแคมป์ของสะหวันนะเขตนี่แหละพี่น้อง
ตามหลายๆยอดวิวหลายๆนี่ก็หาเลาะไปเรื่อยๆคักนะ
ตอนนี้ก็ใกล้สิค่ำแล้วแหละเนาะ ตอนนี้ข้าวเปียกเขาก็มาแล้วพี่น้องหรือว่าก๋วยจั๊บเส้นก๋วยจั๊บนั่นแหละเนาะเพิ่นก็มันก็สิมีสูตรเดียวแหละพี่น้องแต่ว่าอยู่ที่ว่าเราสิเลือกเอาเส้นหยังเนาะ
ปกติมันมีหมูกรอบหมูกรอบเบิด
เราก็สิปรุงก่อนพี่น้องหมูกรอบเบิดบ่มีหมูกรอบนะหมูกรอบเบิดพี่น้องอันนี้สิเป็นผักกินกับเนาะผักกินกับผักพริก
เรือแต่อันนี้ก็เลยแต่
กินแดกบ่
กัดกับคุยกะปิพี่น้องขอโตกินก่อนเด้อพี่น้องปรุงก่อนเด้อบัดนี้ตอนนี้เราก็ <laughs> เสียงเอื้อมเอื้อเอื้อตอนนี้เราก็กินเพออิ่มเลยพี่น้อง
ไว้แล้วตอนนั่งรถแน่นเหลือเกิน
เขาก็สิเฮ็ดหยังเขาก็สิเมื่อเลยเนาะบัดนี้เนาะกินเพออิ่มแล้วก็สิเมื่อเลยพี่น้องมันแคมคลองก็ประมาณนั้นแหละได้แต่คอยแนมเบิ่งฝั่งไทยพุ่นแหละพี่น้อง
ถอดก็ได้จักหน่อย
ไปหานั่งอยู่ร่มไม้เบิ่งจักจักหน่อยเนาะ
เออ ไปหานั่งห่มก่อนพุ่นว่า
ยากมันก็เป็นยังไปดังทางใด
ไปนั่งทางใด
หมู่สิไปจอดรถอยู่ไสซะ
ปูเลยค่ะ
<laughs> สรุปแล้วพี่น้องสรุปแล้วอันสิไปนั่งลิ้นแคมคลองของจักหน่อยเนาะหาบ่อนจอดรถอยู่พี่น้อง
ไปจูบกินน้ำคลองคนจักหน่อยน่ะ
โอ้ลงแล้วแหละอมอม
ลงไปบุดกินแล้วแล้วนำคลอง
เล่นี่ให้ใช่นี่เมื่อไว้
เอาไว้ให้ยังบ่แม่นน้ำทะเล
ให้สิขวดมาไว้ <laughs> น้ำทะเลจะว่าได้ล่างด้านล่างนี่นะ
เออ น้ำทะเลก็จะว่าล้างแผลนะ
น้ำคลองก็สิมีอัน เอ๊ะเขาเจ้าเฮ็ดหยังอัน
ทีนี้มัน
ก็จะเห็ดหยังเนาะ
ตอนแลงๆอะ มีคนหลายอยู่
มองแถวนี้นะคนหลายแล้วแต่
ตอนนี้ก็กินอิ่มอิ่มพี่น้องอิ่มแล้วก็มานั่งรถนี่ก็จักแนวได้รถ
เออทะเลนะพร ก็จะให้เล่นฟรีบ่เนี่ย
แม่นแหละ
เออเห็นจี
สี
ดีแล้วแบบนี้
แดดอ่อนออกมามาลิ่นเนาะ
พวกออกกำลังกายนี่จังหน่อยค่ำๆนี่เขา
แม่น
อืม
เจ้าก็มาแล้ว
ได้วิวดีอีกได้ดิเนาะ
ตอนกำลังตะเว็นสิตกดินนะเฮ้ยกำลัง
ออกกำลังกายไปนำ
แม่นแม่น
งามวิวงาม
ชมวิวไปนำพี่น้อง
เขาเจ้าออกมาเต็มอยู่แล้วแถวนั้นนะ
มีบ่อนออกกำลังกายอยู่แคมป์คลองอีก
เราผัดออกมาเว้นให้จักหน่อย
อุ้ย
ตอนนี้ก็มาเลาะลิ่นแคมป์คลองพี่น้องมากับมาพวม ค่ำเติบเลยเกือบสี่โมงเดี๋ยวหันยังแดดแดดอยู่เนาะพี่น้อง คอยเห็นแต่ฝั่งมุกดาหารพี่น้องเอ้ย ขับตอนแรงๆนี่คนมานั่งลิ่นลายได้นี่พี่น้องแต่อันนี้พวมนี่ตอนนี้มันยังแดดอยู่เนาะ กับตอนแรงๆนี่ได้วิวดีได้นี่พี่น้องแบบ นั่งลิ่นแล้วก็เย็นเย็นลงแรงตะเวนใกล้สิตกเนาะ อ้า น้ำลดแห้งเนาะผังสูงสูงน้ำใสคักเลยพี่น้อง นี่เนาะ สูงชันเลยแต่ผังคลองเนาะ ฝั่งมุกดาหาร ที่จอดกำอยู่นี่คือจะเป็นเรือเรือข้ามฟากตอนด่านเปิดเลยเนาะถ้าผู้ใดสิลงเรือก็ อยู่ในนี่เนาะพี่น้อง แต่เดี๋ยวนี้เพิ่นด่านบ่เปิดเพิ่นก็เลยจอดไว้กำอยู่ เรือข้ามฟากลาวไทยนะเนาะ ทางพูนไกลๆพูน สะพานมิตรภาพไทยลาวเวลาข่อยมาจากกทมก็สิพู สะพานที่อยู่ไกลๆพูนแนมเห็นที่ลี่ไกลๆพูนเนาะ บ่อนผู้สิเป็นด่านไทยเนาะพี่น้อง ก็อยากไปลิ่นอยู่เนาะหันแต่ว่าด่านบ่เปิดอยากไปลิ่นมุกดาหารเนาะพี่น้อง ที่จริงก็บ่ได้ไกลกันเนาะ แค่ว่ามีแม่น้ำกั้นซื่อๆน้ำก็ ใสอยู่ แนมเห็นแต่ก้อนหินพี่น้อง คำยามน้ำขึ้นนี่คือสิท่วมดอนนั่นน่ะเนาะดอนกลางนั่นน่ะ เห็นแต่ดอนพี่น้องเลยอันน่ะเป็นสิเป็นเรือกับเจ้าหาปลา คักอีหลี ก้อนหินก้อนหินอันนี้มัน ก็เจ้าเห็ดเอาบ่เฮ้ยก้อนหินอันนี้นะ เห็ดเอามาเลี้ยงมาเลี้ยง ยามน้ำขึ้นท่วมบ่เนาะผนักอันนี้เนาะ เห็นเด้พี่น้อง
อัน แข่งเรือเขายืนนี่นะมึงแม่น้ำพอ
น้ำซำใดแข่งเรือ
นะ แข่งเรือกะได้น้ำกะบ่ได้บ่ได้รุดซำนี้
ท่วมอันนี้บ่ เออ
ภาพเขาบอกงาม
อันนี้เรือเรือคำภาค
คือคำภาคยอดกำอยู่
ผักกะลีเนาะน้ำโป่ง
อืม
ก็
ใส่ได้นี่เนาะหันไหลได้นี่เนาะไหล
ไล่
จักไหลไปทางใดดอกพี่น้อง สะพานมิตรภาพไทยลาวปูนแนมเห็นไกลๆพูดเด้ ไกลไกล อันนั้นจะเป็น
พี่น้อง
เอิ้นข้ามคลองมา
พี่น้องมุกดาหารได้ยินบ่
เอิ้นข้ามคลองพี่น้อง เอิ้นจนสุดเสียงก็จะบ่ได้ยินดอกเนาะ เบิ่งก็คือบ่ได้ไกลกันหัดหัดไปอลีนี่ไกลเติบได้นี่
ฮ้อนๆแบบผู้ใดอยากไปกลางคลองผู้ใด
ไปบ่อนอัน
หาดหาดกลางคลอง
ขี่เรือไปแล้วก็ไปจอดเรือเดี๋ยวบ่อนหั่นดิขี่ดินทรายเนาะ
อ่ะ
อยู่ทรายนะพี่น้องอยู่เกาะกลางคลองนี่
อันนี้ทางนั้นเป็นเรือข้ามภาคหรือว่าบัสอันนี้
เรือคำผ้าเออมันงามมันนั้นนะคะ
คักเลย
ค่อยก็สิย่างลงไปก็พี่น้อง ย่างลงไปเบิ่งก่อนไปเบิ่งใกล้ๆน้ำก่อนเด้อ แดดแหมแหมพี่น้องเอ้ย แหมหน้าอีหลีตอนนี้พวมแดดแดดเนาะ คำยามคำคำแรงๆนี่คือสิคัก แบบตะเวนตกแล้วนะตะเวนใกล้สิตกนะพี่น้องแดดอ่อนแล้วนะเนาะ นี่เด้พี่น้อง เขาก็ลงมาเรื่อยๆ ลงไปเบิ่งแม่น้ำกันเด้อจะลงหรือบ่ในนี่ นี่พี่น้อง ว่าคำยามน้ำนี่มันขึ้นท่วมหมดแล้วแถวนี้เนาะ อันนี้น้ำบกพี่น้อง ทางลงก็สั้นสั้น น้ำใสเย็นคักได้นี่ น้ำคลอง นี่พี่น้อง น้ำคลอง ยามนี่บ่แม่นยามพ้นน้ำก็สิบ่ขุ่นเนาะน้ำก็สิใสเย็นคัก พูน เรือข้ามฟากกันผู้เด้พี่น้องตะพัง ขณะยามน้ำขึ้นยามน้ำนี่ก็มันก็สิท่วมหมดฮอดพู้นเนาะ แล้วตะพังทั้งเทิงมันค่อยยืนกี่นี่ อันนี้สั้นๆเนาะพี่น้อง
ไปจังหวัดมุกดาหารเลยเด้อท่านผู้ชม
ใกล้มุกดาหารส่ำนี้แต่ก็ไปบ่ได้เนาะพี่น้อง ที่จริงมันก็บ่ได้ไกลกันเนาะ ฝั่งไทยกับลาว นี่ อาจสิเป็นดอนบนกลางน้ำคลอง ถ้ายามน้ำก็คือสิท่วมเบิดดอนนะ ยามนี้น้ำคลองลดลงก็ สิเห็นเพราะว่าหน้าแล้งเลยพี่น้อง นี่ก็สิเป็นทางขึ้นบนคอยลงมากินนี่แหละพี่น้องสูงสูงมีอีกสั้นหนึ่งพี่น้อง
แดดเนาะ
อันนี้อีกสั้นหนึ่งคอยขึ้นมาแล้วสั้นหนึ่งเรือสั้นเมื่อกี้นี่ที่ถ่ายให้เบิ่งเนาะ
ตัดไปสั้นๆยามมื้อแลงออกกำลังกายเนาะว้าแต่คือสิค่ะ
ขึ้นก่อนพี่น้องเอ้ย อ่า ฟ้า
เมื่อยปะโทษได้ขึ้นบันไดนี่
สั้นทีรี่อยู่
จะขันนี่
จักจะขันมีช่องสั้นอีกมันจะว่าสั้นเดียว
เลขออกแล้วบ่มีไผแน่ถึกเลขถึกหวยเนาะพี่น้อง
หอบเลยพี่น้องเอ้ย ขึ้นบันไดมาสองสั้น
แบบเมารถเล่น อยากเป็นเคยลาว ลาวเด้อชาวลาวหลายๆได้
นี่ หอดถึงเลยพี่น้องโอ้ย หอบเลยข่อยพี่น้องเอ้ย
สวัส
อ่านเดี๋ยวจักอีหยังอ่ะนะ อ่านบ่ออก <laughs> อ่านบ่ออกภาษาอังกฤษ
ชาวแพไป มายืนเบิ่งแม่น้ำโขง
นี่บอนเขาออกกำลังกายพี่น้อง
มายืนเบิ่งแม่น้ำโขงเด้อจ้า
ออกกำลังกายยามแลงยาม ยามแดดอ่อนๆตะเวนตกก็ได้เนาะ ว่าไพ่ก็สีสว่างทั่วเบิดแถวนี้
ไปเด้อไปเด้อ
ผู้บ่อนเขาลงไปกินนี่พี่น้องเท่าใดสั้น เห็นแต่ฝั่งมุกดาหารเนาะก็สิเมื่อเลยพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สะพอนก็ขอจบไว้สำนี้ก่อนเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe และกดสั่นกระดิ่งสะพอนเด้อเพื่อสิบ่พลาดพลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสะพอนเนาะ เมื่อยพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาสำนีว่าวก็จนหอบเนาะ ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อที่เข้ามาให้กำลังใจสะพอนเนาะ พบพ้อกันในคลิปหน้าพุ่นแหละพี่น้อง ไปแล้วเด้อสบายดีสวัสดีพี่น้อง